ถ้าเข้าใจกันแล้วก็น้องก็ดีใจนำเด้อว่า
อ๋อ
อยากให้เพิ่นสมหวังอยู่
อ๋อ
เนาะ ก็อยากให้เพิ่นนั้นสมหวังในด้านความรักคือกันเนาะ
แม่น แม่น
แม่น
ดีใจนำเพิ่นสมหวังก็
ดีใจนำ โดย
แม่น
เพิ่น
สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาก็มาหาทางเอื้อย
ติดอันนี้เลย รถอันนี้บ่ติดก็ได้
เพิ่นอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางเอื้อย
เออนี่รถได้ติดนี่ได้ก็ได้
เอื้อยหยังละลืมชื่อเพิ่นเลย <laughs> เอื้อยหม่อมเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เข้า
บ่รถดีเลย
อยู่ในเฮือนเพิ่นทั้งสะพานหักแล้วก็สะพานบุญนั่นแหละบ่าวบอยได้
บีบเอาบีบเอา บีบเบิ่ง เออ
ทำเนาะพ่อแม่พี่น้องอากาศพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันทางเอื้อยเพิ่นเลยโดยพ่อแม่พี่น้อง
เออ
เราก็บ่ได้เข้ามาหาเรื่อยเพิ่นแต่โดนๆเนาะ
แม่น
แม่นแต่โดนไหนนี่โดนเติบ
มาแต่โดนไงพี่น้องเอ้ย โดนเติบพอสมควร
เอื้อยเพิ่นจะลืมชื่อเพิ่นแหละ
แม่น ก็เลยมื้อนี้ก็ <laughs> คอยขับโรงแรมแหละเนาะ
แม่น
ขากลับก็เลยแวะมา
ครับ โดย
เยี่ยมยามหรือว่ามาทักทายสบายดีกันก่อนเนาะ
แม่น
ถามข่าว
สบายดีเด้อ
แม่นสบายดี
สบายด
เลย
โดีย
ถามข่าวเลยก่อนเป็นยังไงอัปเดตหัวใจเนาะ
แม่น
พี่น้องเอ้ย
เรามีผู้บ่าวแล้วปะ
จักแล้วเจ้าก็ถามเล่าแล้วบอกว่า <laughs> เออบ่อยจำนั่นล่ะ
นี่ในคู่มือนี่ยัง นั่นอยู่บ่ครับ ทางง่ายเพิ่นยังลมกันอยู่บ่
อ๋ออันแต่เพิ่นเมื่อก็โทรหาโทรลิ้นนำเพิ่นอยู่สาม
เอาไว้ถึงตีนจ้ะ
อ๋อ
เทื่อ
ถามเทื่อ
แม่นก็โทรถามว่าเป็นจั่งใดอ้ายเออเพิ่นก็ว่า
โดย
ดีขึ้นเออถามแต่ว่าไอ้หยัง เป็นอะไรกับไอ้สาวตะวัน <laughs> เพิ่นก็เลย
อ๋อ
ว่าเออว่าเข้าใจกันแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้เออถ้าเข้าใจกันแล้วก็น้องก็ดีใจนำเด้อว่า
อ๋อ
อ๋อ
อยากให้เพิ่นสมหวังอยู่
อ๋อ
เนาะ ก็อยากให้เพิ่นนั้นสมหวังในด้านความรักคือกันเนาะ
แม่น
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 ดีใจนำเพิ่นสมหวังก็
ดีใจนำ โดย
แม่น
เพิ่นโทรมาบ่คือเจ้าโทรไป
บ่เพิ่นบ่เคยโทรบ่เคยไอ้ทักแชตมาเลยได้แต่เพิ่นกลับ
อ
โอ
มีแต่
ืม้
มีแต่สมอมโทรไอ้ถามเพิ่นนะ
อ๋อ
ทางง่ายเพิ่นนี่บ่ได้เป็นคนโทรมา
บ่บ่
ทักแชทกันทางง่ายเพิ่นก็บ่ได้ทักมา
บ่บ่อยู่ทักแล้ว <laughs> มีแต่สมอมโทรไป
โอ
อ๋
้
เออโทรไปถามอืม
อ
นั่นแหละเนาะปานนั้นบาง
แม่น
FC บางตัวเพิ่นบ่เข้าใจเพิ่นยังมีแต่ว่าจะมอมนี่ตัวอ้ายแม่นบ่แม่น
อืม อืม
เฮ้ย
<coughs> บ่
เออ
มันบ่แม่นพี่น้องเอ้ย
อืม
สมอมก็แค่เป็นอ้ายเป็นน้องกัน
แม่นแม่นนับถือเพิ่นเป็นอ้ายเป็นน้อง
แม่น อ้ายเป็นน้องเป็นคนรู้จักนั่นแหละเนาะ
น้องไว้คนรู้จักกัน
แม่น
แต่ว่าคือที่ว่าเคยเข้ามา
อืม
เว้าในคลิปแรกก็แบบว่าปลอบใจให้กำลังใจกันเนาะ
แม่นแม่น
แม่น
ต่างคนต่าง
ให้กำลังใจ
เคย อกหักมาก่อนไผกัน
แม่น
ก็เลยพ้อกันแล้วก็ให้กำลังใจกัน
แม่นแม่นให้กำลังใจเพิ่น เพราะว่าเราก็เคยผ่านเนาะ
แม่น
รู้จักว่ามันเป็นจั่งใด
โดย วันนี้แต่บ่ได้มีบ่ผู้ใหม่เข้ามาหาเจ้าน่ะ
อ๋อมี <laughs> มีอยู่
มีอยู่บ่
โอ้ ธรรมดาแล้ว
พันสิมาหาเมื่อใดล่ะ
ฮะ
พันสิมาอยู่ก่อนล่ะ
โอ้ย ไออีกดนได้เพราะว่าเพิ่นอยู่ไกล
อ๋อ
ปี2025เพิ่นว่า
โอ
ปี้ 2025
ยังอีก2 ปีมันเด้
แม่น
ยัง2 ปีพันอยู่ไสนะ
แม่น เพิ่นเป็นคนไทยแต่ไป
อยู่เกาหลี
ทำงานอยู่
เอา
โอ
ไต้หวัน
ไต้หวัน
้
ทำงานอยู่ไต้หวัน
อ๋อ
ไปหลายปีแล้ว
เรียกอยู่ไต้หวัน
โอ้ก็คุยกันประจำ
โดย
แม่นคุยกัน
เพิ่นก็
คุยกันประจำ
ประมาณ2 ปีเนาะหรือว่าเพิ่นสิ
แม่น
หรือว่า ให้แน่ใจก่อนแต่สิขึ้นมาเนาะ
แม่
แม่นเก็บเงินเก็บ
แม่นแบบเพิ่
แม่น
คำนำ
นก็
เก็บเงินเก็บกำนะ
<coughs> งานเพิ่นก็แบบคือแบบ
อืม
ตกลงกับเฒ่าแก่แล้วนะคือแบบกลับบ่ได้อยาก
อ๋อ
ให้เป็นสัจจะนะคำเว้า
แต่ว่าเฮาได้เฮ็ดสัญญากันแล้ว
อืม
แม่นแม่น ตกลงเซ็นสัญญากันแล้วว่า
เพิ่นเฮ็ดงานหยังอยู่ไต้หวัน
งานโรงงานแต่ขับรถ
อืม
ขนส่ง
โดย
ขับรถขนส่ง
แต่แบบว่า
แม่น
มันก็สิอันนั้นเนาะแต่ว่าเฮาได้เซ็นสัญญากันครับเพิ่นน่ะเนาะ
แม่นแม่นแม่น แล้วเฮาก็บ่ได้รีบร้อนนะคือว่าเพิ่น
อืม
อันนั้นแล้วก็เลยว่าเออแล้วแต่นะ
อืม
โดย
แล้วแต่พัน
คำเว้าให้เป็นสัจจะว่าซั่นซะตกลงกันเลย
โดย
ถ้าว่ากลับมาก็ได้แต่ต้องไอ้แบบ บ่อยากให้กลับมาแหละ คำเว้าผู้ใหญ่แหละเนาะ
วันนี้ วันนี้เลยถ้าว่า ร่มอันร่มกันไปนี่คือว่าแบบ ในนามแบบว่าพวกฮักพวกกับอ้ายเพิ่นอยู่เกาหลี
แม่นแม่น
ไต้หวัน
แม่น
อ๋อ
อ๋อ แต่เพิ่นให้คำมั่นสัญญาอยู่ว่าฮอดอัน 2 ปีแต่เพิ่นสิมาแท้จริง
อ๋อ ก็สมัมถามว่าไอ้เพิ่นสิให้รอบ่เพิ่นก็ว่าให้รอก็เลยว่าเออตกลงกันว่าสิรอแล้วเพิ่นก็สิตั้งใจแบบไอ้
อ๋อ
หาเงิน
แม่นตั้งใจหาเงินตั้งใจ
เก็บเงินไปทำอะไรเนาะ
เก็บเงินเก็บคำมาหาเฮาหั้นนะ
เฮ็ดเวียกอื
แม่นมา
เพิ่นว่าจั่งซั้น
ม
สู่คอหรือว่ามา
มาเยี่ยมมายามกัน
แม่น
แม่น
หรือว่า
อืม
ยก
มา
ยันว่าทำเฮาบ่ถามให้แน่ชัดว่าจักหน่อยว่าถ้าไปฮอด2
ก็
ปีปลายมันจะม้อยเลยโลด
บ่แห้งแล้วเนาะ
บ่แฮงแน่อยู่ก็หลายเด้เนาะ
อืม
แม่นแม่น
เออ
ต้องให้ถามเบิ่งเพิ่นก็คัก
เออ
อืม
ก็ฟังไปนี่แหละ
อืม
เอา เลย
เฮาก็ต้องแบบเชื่อใจกันมั่นใจกันหั้นนะ
อื
อ๋อ
ม
ว่าถึงเราสิอยู่ไกลแต่ว่า
แม่นแต่หัวใจแต่หัวใจ
เราก็ต้องเชื่อใจ แม่น
แม่นใจมันอยู่ไกลกัน
หัวใจอยู่ไกลกัน
แม่น
โทรลมกับเพิ่นประจำอยู่เนาะ
แม่นแม่น
อืม
เลย
พันโทรเช้าโทรแรงป่ะ
โทรเช้าเที่ยงแลง
โอ
สามเว้ลาเลย
สามเวลา
เออ
โดย
ยันว่าคอยสิไปส่งของอยู่นี่เด้อก็บ่โทรว่าบ่มีเนาะ
บ่เพราะว่าเข้างานแล้วก็คือแบบไอ้ต้องไอ้เก็บโทรศัพท์เมียนน่ะนะ
อื
อ๋อ
ม
เพิ่นบ่ได้ให้เฮาใช้โทรศัพท์กับเฮาเข้างานเลย
แม่นแม่นแม่น
โอ
แต่มีแต่พักเบรกพักอิหยังแล้วก็โทรแต่ว่า
้
บ่ได้โทรแบบว่าโทรเป็นเวลาเอา
โดย
ให้เวลาเราแบบพักผ่อนเป็นส่วนตัวแหน่หั้นน่ะ
อืม
โดยโดย แต่ว่าอัน ตอนที่ว่าทางอันมีผู้บ่าว ฝั่งไทยมาตอนนั้นนี่ความรู้สึกของเพิ่นแบบ
<laughs> วิว
ว่าวุ่นอยู่บ่
เลยเพิ่นก็ว่าวิวเลย
ฮะ <laughs>
ก็ลุ้นอยู่เพราะว่าตอนนั้นก็ยังบ่ทัน แบบคบจริงจังน่ะนะ
แม่
อ๋
แบบเพิ่นก็
กำลังคุยกำลังเริ่มต้น
อ
แม่นๆเพิ่น
กำลังเริ่มต้น
โดยโดย
ก็รอลุ้นอยู่ว่าโอ๊ย
เลย
จั่งใดเด้น้อ
โอ้ตอนนั้นเพิ่นก็รุ่นคือกัน
เออ แม่นๆเพิ่นก็ลุ้นเลย
อ๋อแต่
บ่ได้
เพราะ
ว่าเพิ่นก็ยังแบบว่าบ่ได้อัน ที่ว่าคบกันเป็นชู้เป็นแฟนเนาะแบบ
แม่
แม่นแม่นแม่น
ว่านั้น
นๆๆๆ
เพราะในคลิปก็ได้เว้าอยู่เด้เนาะเอ้ยเนาะ
โดยโดย
แม่นเพิ่นก็แบบไอ้คบ
แต่ว่าเป็นในฐานะคนปลอบใจเด้
เออ แม่น
แต่ว่า
เพิ่น
เพิ่นก็ว่า
คือทางง่ายอยู่อันไต้หวันนี่ก็โอ้ยเนาะ
เพิ่นก็ใจวิวเลยเพิ่นก็ว่า
โอ้ตอนก็ใจหายหลาย
อยู่แล้วเด้อเพิ่น
แต่ก็ว่ารอลุ้นเออแต่ก็ว่ารอลุ้นเอ้าโทรอีกใหม่เออก็ว่าโทรเบิ่งอีกใหม่
เติบ เดี๋ยวโทรคุยอีกใหม่เนาะ
เออ
อ๋อหลังจากที่ว่าอ้ายเพิ่นกลับไปบ่
ถามความแน่ใจ
แม่นแม่นหลังจากอ้ายเพิ่นกลับไปแล้วก็เลยไอ้เพิ่นก็เลยโทรมาแล้วก็ คุยใหม่หั้นนะแบบ
อื
อ๋อ
ม
ลองเบิ่งว่า
โทรมาคุยใหม่เนาะมาจิ
แม่นๆลองเบิ่ง
มาเซิบๆเบิ่ง
เออแล้วก็ว่าเออเพิ่นก็ว่า
แล้วก็อธิบายให้เพิ่นฟัง
เออเพิ่นก็ว่าถ้าเขารอได้ก็รอเอ้าว่า ไผ ไผรอได้เออก็เลยถามว่าสิให้รอบ่แหละเออเพิ่นก็ว่าเอ้าถ้าอัน ถ้ารอได้ก็รอว่ะเอ้าสิให้รอบ่วะให้รอเพิ่นก็ว่าเอาให้รอก็โอเคตกลงว่ารอ
อื
อ๋อ
ม
เออ อันนี้ก็ความสัมพันธ์มันก็แบบที่อัน นับแบบเข้มข้นขึ้นไปเรื่อย
แม่นเพราะว่าเอื้อยครับอ้ายเพิ่นทางนั้นได้คุยกันตลอดเนาะเพราะว่าการที่เราคุยโอ้ลมกันเป็นประจำนี่มันสิเฮ็ดให้สนิทสนมเด้
แม่น แม่น อืม แม่น
ๆแม่น
อืม
แม่นเข้าใจกันหลายกว่า
โดย
อื
นะ
โดย
ม
ก็เลยเอื้อยก็สิรอเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
เว้าง่ายๆแบบว่าคือทางง่ายที่ว่าเพิ่นมานี่ก็บ่ได้ค่อยคุยกัน
แม่นบ่ได้คุย
ส่วนหลายก็มีแต่อัดข้อความเสียงคือเฮาเว้าเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
แม่น
คุยกันตั้งแต่แรกไอ้ที่หับเพิ่นเป็นเพื่อนนั่นแหละไอ้ทักข้อความเสียงหั่นแหละแล้วก็บ่ได้
อ๋อ โดย
ติดต่อเลยถ้าเพิ่นมา
โดย
เพิ่นมาแล้วก็เพิ่นเมื่อแล้วเพิ่นก็บ่ได้ติดต่อมาเลย
อืม
มีแต่สมอมไอ้โทรหาเพิ่นเป็นห่วงเป็นใยหั้นนะ
อ๋อ อ๋อ
อ๋
โดย
ว่าเป็นจั่งใดเป็นจั่งใด
อ
อันนี้เพิ่นก็ได้เหตุการณ์ในงานแล้วเนาะ
เนอะ
แม่นเพิ่นเฮ็ดเวียกแล้วเพิ่นก็เออ
เฮ็ดเวียกเพิ่นไปแล้ว โดยโดยโดย
เพิ่นก็เข้าใจกันแล้วก็ว่าเออดีใจนำ
อืม
ดีใจนำเนาะที่ปรับความเข้าใจกันได้
แม่นดีใจนำอ้ายเพิ่นแม่น
ทางเจ้าก็ได้โทรหาเพิ่นอยู่ว่ากูมื้อนี่ก็ได้โทรอยู่แล้วเนาะ
โทรหาอ้ายน่ะโทร
อ่า อ๋อ
มีแต่อันสมอมโทรหาเพิ่น
อืมแต่เพิ่นบ่เคย
เพิ่น
แต่เพิ่น
โทรมา
บ่เพิ่นบ่โทรมา
อื
บ่ได้โทรมีแต่เอื้อยโทร
ม
แม่น
แต่ก็ย่านด้วยเนาะเฮาก็
อืม
แม่นแม่นดีใจนำ
ดีใจนำถ้าเพิ่นปรับความเข้าใจกันแล้วเ
โดย
อืม
พราะว่าเอื้อยก็สิมีคน
ถ้าเพิ่นเข้าใจแล้วก็
แม่น
อยู่ในใจอยู่แล้ว
นั่นแหละจะคืออันคือไอ้เพิ่นเว้าตอนนั้นนั่นแหละว่าแต่ว่าเพิ่น
แม่น
ผิดกันทะเลาะกันนี่นั่นแบบเฮาสิเข้ามา
แม่นแม่นเฮาสิเข้าไปคือแบบฉวยโอกาสเนาะ <laughs> เฮาก็ให้โอกาสเพิ่นแบบ
อันนั้นเลย แม่น แม่น
แม
ให้เพิ่นตั้ง่สติแบบทำใจได้หั้นนะ
น อื
แม่น
ม
แต่ตอนนี้เพิ่นก็ทำใจตั้งไอ้อันนั้น
โดยโดย
เข้าใจกันแล้ว
แม่นคันเพิ่นคุยกับเฮาก็ได้คือกันเนาะคันแม่น
แม่นแม่นเพิ่นก็ว่าไอ้ประมาณไอ้4-5
อืม
เดือนก็สิมาอยู่แต่สมอมก็ว่าเออถ้าอ้ายมาก็มาลิ้นมาหัวก็ได้บ่เป็นหยัง
อ๋อ แม่น มาดินมาหาเนาะรู้จักกันน่ะเนาะ
แม่นแม่นเฮารู้จักกันคน
แม่น
อ๋
เรือนชานนั่นเป็น
เฮารู้จักกัน
อ
ก็เห็นแบบฮอด
อืม
บนอยู่บนเช่าก็คือเคยมาแหละเนาะ
แม่น
เพิ่นยังสิมาใหม่อยู่บ่นี่
เออได้ยินเพิ่นว่าไอ้อีก4-5 เดือนสิ ลงมาลิ้นอยู่ว่ะมาลิ้น
อ๋
น่าจะเป็นช่วงปอก
อยู่ว่ะ
อ
สงกรานต์พุ่นแหละตามเบิ่งเนาะ
4-5 เดือนเนาะก็สิ
แม่นแม่น
โดย
ตกไปพุ่นละปีใหม่
แม่น
โดย
ต้อง
เพิ่นก็
ปีใหม่ลาว
ปีใหม่ลาว
ว่าสิมาอยู่ 4-5 เดือน
แม่น ทำนองนั้นล่ะ
อื
ประมาณนั้น
ว่าสงกรานต์ช่วงใดคนก็สิหยุดงานหยุดการหลายเนาะ
ม
แม
อืม
มีแบ่
แม่น
น
บลาพักร้อนบ่จังซั่นจังซี่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
ไปเที่ยวไปหยังแบบนี้นะ
แม่นแม่น
เออ
แต่เพิ่นเคยมาแต่เพิ่นก็อยากมา ไปง่ายมาง่ายเนาะ
แม่น
แม่น
แม่น แต่ทางเอื้อยก็บ่ปฏิเสธยินดีเนาะเอื้อยยินดีต้อนรับหั้นล่ะถ้าว่าเพิ่นมาเยี่ยมมายามก็ได้
แม่นมาก็ได้เฮา แม่นเป็นอ้ายเป็นน้องกันแบบ
แต่ว่า
อื
รู้จัก
โดย
พี่เพิ่นก็
กัน
ม
ยังได้หัวใจหนุ่มไทยไปครองคือเก่าเลยนี่
อืม
แม่น
แม่นแม่นแม่น
เนาะ
บ่ธรรมดา
ไทยอยู่ไต้หวันพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ไปเฮ็ดงานอยู่ไต้หวันโดนแล้ว
แม่น20 ปีแหละ
โอ
อื้ ม
เพิ่นก็เคยมีลูกมีเมียมาแต่บ่
20 ปี
แม่นมีเพิ่นมีลูกชายคนหนึ่งแต่มีครอบครัวแล้ว
เพิ่นอยู่ไทยพี่บ่ลูกเพิ่นน่ะ
อืม
แม่นอยู่ไทย
โอ้เพิ่นไปแต่เพิ่นเนาะ
แม่นไปแต่ลูกยังน้อย
อืม
โดยโดย
เพิ่นระยะห่างกับ ลูกเมียเพิ่นจักปีแล้วเว้ย
ตั้งแต่ลูกเพิ่นไอ้3 ปีว่าเพิ่นไปแต่ก็บ่ฮู้ว่าจักปีก็สิหลายปีอะไรบ่ได้ถามว่า
แต่3 ปีเพิ่นว่านะ
เฮาก็บ่ได้ถามเพิ่นละเอียดเนาะ
ไป เออแม่นก็บ่ได้ถามละเอียดเพราะว่ารู้จักว่าไอ้
อืม
เลิกกันหั้นนะก็เขาก็
อืม
บ่ได้เฮา
มีไอ้ครอบครัวแล้วหั้นนะ
เพราะว่าเราคุยกันสิเป็นแฟนกันได้เนาะเราก็ต้องถามละเอียดเนาะคือเวียง
อืมอืม
โดย
เออแต่รู้จักว่าเออเพิ่นก็ว่าเมียเพิ่นมีครอบครัวใหม่แล้ว
เพราะว่าเราต้องรอต้องท่าเพิ่นเด้
อ
มีลูกแล้วหั้นืนะ
อ๋อ
ม
โดยโดย
โดย
แต่ก็เออ
ต่างครอบต่างครัวใหม่จนมีลูก
แม่น แต่ก็บ่ได้ถามว่าเออจักปีแล้วแต่ว่าเพิ่นไปทำงานตั้งแต่ลูกไอ้3
อืม
ปีเด้
เลย
แต่เพิ่นก็กลับมาอยู่
3 ปีหรือ 4ปีนี่เนาะประมาณ
ตอนนี้จักปีแล้วเพิ่นเอ้ย
เพิ่นน่ะ53 ปี
อืม
โดย
ก็ธรรมดาอยู่
ก็คุยได้เห็นหน้าเห็นตากันอยู่บ่
เห็นเห็น
เป็นจั่งใดเพิ่นเนี่ย
ใครแน่อยู่เนาะ
เออ
แม่นเพิ่นก็ยังรออยู่บ่
ก็ มันก็บ่เกี่ยวว่าหล่อหรือบ่หล่อเนาะความเข้าใจกันแม่น
ธรรมดาเนาะ
เลยก็ธรรมดาแหล้วเนาะเพราะว่า
เข้าใจกัน
ธรรมดา
แม่น ก็ยังรออยู่แหละเนาะ
คือแบบ คือแบบเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่นะแบบ
อืม
ไอ้ผู้ใดเว้าอิหยังก็แบบบ่หวั่นไหวหั้นนะ
อ
อ๋อื
ถ้าไอ้มีคนโท
มแบบ เข้มแข็ง
รมาก็คือบอกตรงๆว่ามีคนนั้นคนนี้โทรมาหั้นนะ
อ๋อเพิ่นเข้าใจง่าย
แต่เราก็เข้าใจแม่นแม่นบ่เข้า
ก็ง่ายแบบผู้ใหญ่น่ะรู้จักความว่าซั่นซะ
แม่น
แม่นแบบ
แม่น
บ่หึงบ่หวง
แบบว่าแน่วแน่นนะ
แม่น
แบบว่าบ่หวั่นไหวง่าย
แม่น
แม่น
ว่าซั่นซะ
แม่น
แยกแยะออกว่าซั่นเนาะ
แยกแยะออกหั่นแหละ
แม่นแล้วก็ว่า
บางคนแบบว่าถึงสมมุติโทรมาหาเจ้าแบบว่าติดสายนี่ติดหยังนี่บางคนที่ว่า
บ่เป็นหยัง แม่น
อยากให้นี่
คิดบ่ได้แบบอยากให้โมโห
บ่
เออแม่นอันนั้น
เนาะ
บ่เราบ่ให้
บ่ได้นะว่า
เออ
เพิ่นเป็นผู้ใหญ่พอคือว่านั่นแหละพี่น้อง
ในบ้านเพิ่นนั้นเพิ่นอยู่แท้น่ะอยู่จังหวัดได้เพิ่นอยู่
อยู่เชียงราย
โอ้เดี๋ยวเชียงใหม่เชียงรายพุ้น
แม่น
เป็นชาวเหนือ
แม่น
เลย
ชาวเหนือนะเจ้า
อยู่เชียงราย
เพิ่นก็
เชียงรายเชียงใหม่
รู้จักกันทางนั้นในโลกโซเชียลเนาะว่าเรื่องบางทีก็ คือว่าแหละบางคนก็ถึงสิเป็นผู้ใหญ่นั่นคือลางคนก็บ่คือกันอันนี้เราก็บ่ได้เว้า เหมารวมเบิดผู้คนเนาะ
และเพิ่นก็ขอเป็นเพื่อนแต่โดนและก่อนที่เปิดใจแต่ว่าบ่รับแต่ว่ารับเพิ่น
อ๋อ อ๋อก่อนเปิดใจอีก
อืม
แม่นก่อนเปิดใจขอ้เป็นเพื่อนอ้าวว่ะ
โอ แต่ว่าผมได้คิดมาจักชานี่เนาะ
แม่นเพิ่นก็ว่าอ้าวว่ะมื้อใดก็สมอยมื้อใดก็สมอยบัดนี้เพิ่นก็ว่าไปวัดไปวัดเลยอธิษฐานว่าถ้าผู้หญิงคนนี้สิเป็นเนื้อคู่อิหยังกันนะขอให้เขาตอบรับบัดนี้บัดทีนอนไอ้มื้อแลงมาเพิ่นติ๊งเพิ่นว่าอ้าย
แม่น
อ๋
โอ
<laughs> บ่คิดบ่
เอ
้
อ
ฝันว่าผู้หญิง
อ
ยังผมได้คิดอยู่แบบว่า
คนนี้เด้อ
แม่น
เอ้าเรา
แม่น
เอ้า
คือว่าเราพ่อกันนี่บ่ได้พ่อนำเปิดใจได้นี่
แม่น
แม่น
พ่อก่อน
โอ
แม่น้พ่อก่อน
โดย
พ่อก่อนแต่ว่าบ่ได้รับแต่บ่ได้รับเป็นเพื่อน
โดย
อืม
เพราะว่าไอ้หลังจากไอ้สมอมไอ้ผิดหวังกับไอ้ หนุ่มไทยอันไต้หวันอีกคนหนึ่งแล้วแหละและสมอมแล้วก็เลยมาหับเพิ่นเป็นเพื่อน
อ๋อ
อื
บัดนี้ และที่นี่แหละเพิ่นแล้วก็มาค้นเบิ่งไอ้
ม
แบบเบิ่งไอ้
มือเจ้ากับมือ
อิหยัง
โปรไฟล์มันหยังของเฮานี่แหละเนาะ
มันแตก
แม่บ่แม่นเพิ่นเบิ่งที่
นี่ไปใช้ได้
ใจมันหลวม
ไอ้ YouTube แหละพอดีเห็นสมอมมาอยู่ใน
อ๋อ
YouTube อ้าวว่ะผู้หญิงคนเดียวกับที่เฮาไอ้คุยอยู่ตินี่ล่ะเพิ่นก็เลย้ถามว่าโทรมาถามว่าน้องไอ้อิหยังเปิดใจบ่แม่นว่ะอู้ว่ะ
โอ โชคดี
คิดว่าแม่คิดว่าอุ้ยว่ะสิรุ่นได้อยู่บ่ว่าแบบผู้หญิงในไอ้ที่เขาเจ้าเปิดใจนี่ต้องแบบมีแบบผู้ชายหลายคนแบบ
แม่น
อืม
คุยนำหั้นนะเพิ่นก็ว่า
แม่นแม่นแม่น
อุ้ยว่ะ สิอันผ่านอยู่บ่วะ
ตอนสุดท้ายก็ผ่านจะได้เลย
คิด คิดผิดหรือคิดถูกเนาะ
โอ
คิดผิดห้รือคิดถูกเนาะวะ
เลย
ก็เลยว่าหับไปแหละว่าเป็นหยังสิ
แต่อันที่ว่าก่อนที่ว่าสิพ้อกับเพิ่นนี่ ก่อนที่ว่าอารมณ์กับเพิ่นนี่เจ้าเคยผิดหวังจากหนุ่มไต้หวันคือกัน
แม่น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 
อ๋อหากหนุ่มไทยเนาะ
แม่นแม่นหนุ่มไทยแต่ก็
อ๋อหนุ่มไทยนี่อยู่ไต้หวันนี่คือว่า
หนุ่มไทยอยู่ไต้หวัน
ฮู้จักจากใน YouTube
แม่นรู้จักจากใน YouTube
อ๋อ
คนนั้นรู้จักนำ YouTube
แม่น
เลยเด้
แต่คนนี้นี่
แต่คนนี้น่ะ
คนนี้น่ะเข้ามาก่อนหากแต่ว่ายังบ่ได้
เข้ามาก่อนแต่บ่ได้หับ
บ่ได้หับเป็นเพื่อน
แต่ว่าเป็นเพื่อนแม่น
ยังบ่ได้รับเพื่อน
เข้ามาก่อนแต่โดนอ้าวว่ะพอเป็นเพื่อนแต่โดนแหละยังก็มาหับตอนนี้
เออ
<laughs> ก็ว่า
เลย คิดว่ายันบางเทื่อบางทีเว้าบ่ใช่เนาะ
แต่เพิ่น
อืม
โทรมาตอนแรกอะเพิ่นก็
แม่น
อ้ายบ่ได้โทรมาจีบเด้อเพิ่นว่า บ่เป็นหยังบ่โทรมาจีบก็บ่เห็นหน้าเด้
โอ
มีแต่โทร้เสียงอ้ายบ่โทรมาจีบเด้อบ่เป็นหยังว่ะ
โดย
ก็เลยเล่าให้ฟังว่า แบบเคยผิดหวังจังซั่นจังซี่นะเปิดใจแล้วเคยผิดหวังจังซั่นจังซี่นะ
อ
โดยื
ม
ก็เลยแบบคุยกันต่อไปต่อมาเนี่ยแหละ
ก็เลยเขาได้เขาเข็มกันแบบ
แม่นแม่นคุยกันเขาได้จักมื้อแหละเพิ่นก็ว่าเอาอันบ่เปิดกล้องเบิ่งบ่เพิ่นก็จัง
อ๋
เนา
ซี่
อ
ะ
เพิ่นถามว่า
แม่น
เป็นหยังเฮาคือบ่ถามว่าจะเบิ่งหน้าเบิ่งหยังเพิ่น
ว่า แล้วเพิ่นก็ว่าบ่เปิดกล้องบ่ว่า
อ๋อ โดย
ที่ว่าอยากเบิ่งอยากอิหยังหั้นนะอยากรู้จักว่าเป็นจังไดหั้นนะ
อืม
โดย
ก็เลยเปิดกล้องตั้งแต่นั้นมาแล้วก็เลยเปิดกล้องโทรกัน
คุยกันเลย
บัดนี้น่ะมีแต่เปิดกล้องตลอด
แม่น
อ๋อนั่นจังสิได้ชัดเจนดีเนาะ
แม่น
บางเทื่อบางทีบัด
ว่า
แบบบ่มีอิหยังปิดบังกันหั้นน่ะ
บ่เปิดกล้องนี่มันสิ มีแนวปิดบังคันบ่เปิดกล้องนะ
แม่น
แมน
แม่น
อย่าว่ามีคนอยู่ทางหลังบ่ได้ว่าใด
แม่น
ๆอืม
แต่ว่าเราเปิดกล้องมันจะเปิดเผยดีเนาะแบบ
โดย
แม่น
แสดง
เพราะว่าหนึ่งมานี่อัน
ท่าทีกิริยามารยาทมันแบบการเบิ่งกันในอยู่กล้องมันก็ดี
การที่ว่าไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศนี่ส่วนหลายแล้วนี่ทั้งเทื่อสิมีแต่ผัวได้ไปแหละบางเทื่อมันสิเพิ่นสิบ่ไปนำกันให้ลูกให้เมียอยู่บ้านแบบนี้นะ
อืม แม่นแม่น แม่น
โอ
ลูกเมียอยู่บ้านคือ
มั้นสิหลายได้พี่น้องทางไทยน่ะ ตามที่ว่าเพิ่นเคยโทรมาโอ้มาลมเนาะนั่นเทื่อ
แม่น
แม
ก็โทร่บางคนก็โทรมาเด่นแหละว่า
น
ตอนนี้อ้ายเฮ็ดงานอยู่เกาหลีบ่ไต้หวันบ่ฮ่องกงบ่
อืม
อยู่
อืม
แต่ว่าเมียอยู่บ้านเพิ่น
ไทยบ่
อืม
เว้านะอันนี้
แม่น
โดย
ก็คือกันเฮาก็ยังบ่เต็มร้อยว่าซั่นซะว่าสินั่นหากการที่ว่าเฮาร่วมกันนี่ก็ว่าเติมหนึงแน่เนาะเพื่อนเนาะ
อืม แม่น
เพิ่นก็คือว่า สิเติมหนึงนั่นแหละ
เติบหนึ่ง
แม่น
เติบหนึ่งนี่คือเติบไปว่าพอสมควร
แม่นคือว่าทางเพิ่นบ่ผิดหวังก็มีเพิ่
เนาะ แม่น
นชวนเอื้อยเป็นคนเปิดกล้องเด้เพิ่นแบบว่า
เปิดกล้อง แม่นเปิดเผยเลย
เพราะบางคนถามบางเทื่อนี่
แม่นบางคนก็บ่เปิดกล้องแม่น
เพิ่นบ่อยากเปิดเผย
อืม
เพิ่นก็ถามเบิดนั่นการอยู่บ้านอยู่เรือนของเฮาเนาะ
แม่น
ครอบครัวเรือนชาติเนาะเพิ่นก็ถามเนาะ
เคยที่ไปเฮ็ดกินอยู่เรือนเอื้อยก็เคยแบบได้คุยได้หยังกับเอื้อยน้องอยู่หั้น
อ๋อ
อ
นะ
โดยโดยโดยื
มได้เคยกับญาติพี่น้องอยู่เนาะ
ก็แม่น ก็คุยแบบอันนั้นนี่แหละ แต่บ่นั่น
มันก็สิดีแบบอย่างบางคนน่ะโทรมาบางเทื่อก็สิเว้าแต่นำผู้สาวแต่ก็บ่
แม่น
อืม
อยากเว้านำญาติพี่น้องเนาะ
อืมแต่นี่เพิ่นอยากเว้านำแบบ
แม่นแม่น บัดเพิ่น
อ๋อ
เห็นเพื่อนก็เพิ่นอยากเว้านำ
มาเพิ่นก็สิมาเองเด้อนี่เนาะเพิ่นบ่มานำยูทูบเบอร์เด้
แม่นแม่น โอ้มันคือเคย
<laughs>
<laughs> เพิ่นว่าเออเพิ่น
กันโดน
เออ
ว่ามาแต่ว่า ไอ้อยากถามก็ให้ถามตัวสมอมเลยว่าแต่เพิ่นน่ะสิแบบ อยากเว้าได้ก็เว้าหั้นนะให้
อ๋อ
เฮาเป็นคนแบบ
อธิบายให้ฟัง
อธิบายแม่นแต่เรา
อ๋อ
อ๋อ
บ่เข้ามา
อ๋อ
<laughs> ก็อายกล้องนี่ว่า
อ๋อจักแล้วฮอดมื้อวันเพิ่นหมายก็มีเนาะ
อ๋อ
แม่น
เออ
เออเพิ่นว่าอ้ายบ่ไปนั่งเด้ว่าอ้ายสิไปหาหยังเฮือนเอื้อยไปลิ้น
อ๋อ
อื
โดยโดยโดย
ม
<laughs>
บัดฮอดมือมันเราจะเข้ากล้องก็
เออ
ยังว่าบ่ได้เนาะต้องรอวันนั้นนะ
อืม
ยังโดนเติบอยู่นะนี่2 ปี
แม่นโอ้ย 2 ปีโอ้ย 2 ปีก็เหมือนกับ2
ยังโดนอยู่
เดือนนั่นแหละ
แม่นบ่
โอ้ย
บ่เหมือนเลยค่อย
บ่เหมือนข่อย
2 ปีมันเหมือนฮอดเช้าพุ่นเด้ก็อยากฮอดผู้สาวไวเนาะ
เออ
แม่น
เออ
2 ปีน่ะดนบ่บ่อย
อนุญาตวะโอ้ยมันย่อเวลาลงมา
ระหว่างคนคิดฮอดกันน่ะจากอัน มื้อหนึงนี่ก็ซ้ำสองมื้อแหละเนาะ
แม่น
ก็บ่เป็นหยังดอกโทรลมกันอยู่ทุกมื้อ
อ
โดยโดยืและ
ม
FC ทางลาวนี่มันหยังนี่มีโทรเข้ามาเด่นมาหัวนำอยู่บ่
บ่มีแหละ
บ่มีเลยบ่
แม่น
บ่มีเลย
มีแต่พี่น้องทางฝั่งไทยพุ้น
แม่น
ส่วนหลายนี่มีแต่พี่น้องทางฝั่งไทยเนาะ
โดยโดย
แต่ว่าที่เข้ามาแบบ
โอ้ลม
โอ้ลมหรือว่าอันนี้เฮากันเนาะทางเฮาก็ได้พี่น้องเอ้ย
แม่น
แม่น
แล้วก็พี่น้องอยู่ทางต่างประเทศนั่นแหละเนาะแต่ว่าเพิ่นที่คอมเมนต์อิหยังเข้ามา
แม่นแม่นแม่น
รู้ๆแต่เก่าก็ได้ แต่ว่าทางลาวเราบ่ค่อยมี
แม่น ที่เข้าใจในเหตุผลหลายๆอย่างคือว่าที่ว่า
แม่น
ตอนนั้นมันคลิปมันก็ลังไปได้เติบเด้คลิปตอนช่วงที่นี่เนาะ
แม่นแม่น
แม่น
ไทยเข้ามามันก็
แม่น
ลังไปได้เติบเพราะว่า
คลิปอยู่เวียงหลักแสนพุ่นไปจักฮอดบ่
ก็ร่วมกันหลายคลิปก็ฮอดได้บ่แสน
อ่ะ
2 แสนพุ่นเนาะ
พู้น2-3แสนวิว
มันก็
คนเห็น2-3แสนวิวพุ่นน่ะเนาะ
สิได้เติบคนในช่วงนั้น
แม่นก็ถือว่าโด่งดังอยู่
แม่น
โด่งดังไปช่วงจังหวะหนึ่ง
เพราะว่า
แม่นเฮ็ดให้
บางคนแบบว่าเฮ็ดให้อัน
จดจำ
มันสิมีทั้งช่อง YouTube ทั้งไทยทั้งหยังเพิ่นออกมาเว้านำแน่นะทุก
อืม
อืม
มาเว้าแบบว่าทางไอ้หม่อมนี่เป็นคนที่ว่าตัวเว้าไทย ที่จริงแล้วมันบ่แม่นคือว่าเพิ่นเบิ่งคลิปบ่เบิดผู้คลิปเนาะเว้ยเนาะ
เออ แม่น
อืมแม่น
เพิ่นเบิ่ง
ที่แท้บ่แม่นเลย
แม่น
มันไม่ใช่เลย
เข้าใจผิดกันเลยน่ะเนาะ
เข้าใจผิดมันก็เลย
แม่น มันไม่ใช่ครับ
เฮ็ดให้เกิดดราม่าขึ้นมาแหน่น้อยนึง
อืม
ช่วงนั้น
แม่น
โดยโดย เนาะ
ที่จริงมันไม่ใช่เลยพี่
โดย
โดย
น้องเลย
จังใดก็มีแต่ว่าให้ทั้งเอื้อยเพิ่นนี่สมบังกับ
แม่น
สมหวัง
ความฮักครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น
แม
เร็วๆนี้
ได้ข่อบใจ
น
โดย เราก็รบกวนเอื้อยเพิ่นล้นเติมได้นี่
อืม แม่น
แม่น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 
เนาะ
บ่แม่น
โดยเดี๋ยวจะเอา
เพิ่นจะไปอยู่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วบ่จัก
ปลาเติมเงินให้เอื้อย
ถ้าบัตรเติมเงินให้เอื้อยก่อนเนาะ
ให้กินแล้วแกงหน่อไม้แล้วแกงหน่อไม้สุกแล้ว
โอ้
ได้แกงหน่อไม้ก็ธรรมดาได้แกงหน่อไม้
อืม
อะไรอะ
ขอบใจ
แซ่บแล้วแกงหน่อไม้
แม่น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 
แกงหน่อไม้ไหลเอ้ยหน่อไม้ไผ่
หน่อไม้บงขอบใจ
อื
หน่อไม้บงไปหา
ม
น้องไม่บงน้องไม่ไพ่
กะมานี่
เด้อเด้อ
ได้ขอบใจ
เออ
คลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเป็นกำลังใจคือเก่าคือเดิม
เลย
กดไลค์กดแชร์กด
พี่น้องเอ้ย
กดติดตาม
ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเอื้อยเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะจังไดก็สบาย
จ้า
ไป
ดีเอ้ย
โอเค
เด้อ
สบายด
สบายดี
โดย
ี